วันนี้ได้ มะเขือเขือมาปลูกครับ ท่านชัดชัยประดับดิน บริจาคมาครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับผม แล้วก็มาหดต้นไม้ครับ ผมเห็น เราปลูกกำลังงามครับอันมะเขือเขือครับ ปลูกที่ปลูกบอนสีเลยครับเดี๋ยว ขายทุกต้นนะครับราคาคุยกันได้ครับ แชทพลังไม่ก็ได้ครับ ช่องจ่าใจ M1 ครับผม นี่ครับแต่ว่าเมื่อวานนี่ครับ เดือ ฝรั่งครับ ตัวหมกเน่าเลมอนครับผม ม่วง งู ตัวเดียวออกมาจากบ้านครับ เน่าครับผม ส่วนกล้วยหอมครับผม แข่งนี่นะครับคุ้งกำลังสุกครับ ขอบคุณครับ